อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และในสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรและขาดทุนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้คือ หลังจากที่เรียนไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรและขาดทุนได้นั่นเองนะคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช่ไหมคะ ในการซื้อขายสินค้าต่างๆ ครูเชื่อว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้มาบ้างก็คือทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน และเท่าทุนเองนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ก็คือมักจะเกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าครูเชื่อว่าเวลาเราไปซื้อของใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลูกพ่อค้าหรือแม่ค้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้มาบ้าง ดังนั้นคำเหล่านี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งทุน คำว่าทุนก็คือจะเป็นราคาสินค้าที่ซื้อมา หรืออาจจะเรียกว่าราคาซื้อนั่นเอง หรืออาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าหรือบริการนะคะ ตรงนี้ ทุนก็คือจะเป็นราคาสินค้าที่ซื้อมา ราคาซื้อหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้านั่นเอง ส่วนราคาขายก็คือราคาสินค้าที่ได้ขายไปให้กับลูกค้า โดยในการขายตรงนี้ ถ้าราคาขายไปแล้วขายไปมากกว่าทุน เราจะเรียกการขายตรงนี้ว่าจะได้ กำไรนั่นเองนะคะ ซึ่งกำไรหาได้จากไหนก็คือหาได้จากราคาขายลบกับราคาทุนนั่นเอง ต่อไป ถ้าในการขายราคาขายไปแล้ว ขายไปน้อยกว่าทุน ขายไปน้อยกว่าทุน การขายตรงนี้เราจะเรียกว่าขาดทุนนั่นเองนะคะ ซึ่งการขาดทุนในที่นี้หาได้จากทุนลบราคาขาย และต่อไปถ้าราคาขายเท่าทุน ขายเท่าทุนนะคะ เราจะเรียกว่า เท่าทุนนั่นเองซึ่งคำเหล่านี้ทั้งหมดก็คือจะเกี่ยวข้องในการซื้อขายสินค้าต่างๆ ดังนั้น เรามาดูกันนะคะ เพื่อให้เข้าใจคำเหล่านี้มากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่ากำไรขาดทุนเป็นยังไงนะคะ และมาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ โดยพิจารณาจากรถของเล่นคันนี้ โดยบอกมาว่าก็คือมีทุน ทุนเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทุนอาจจะเป็นทุนในการซื้อมา ก็คือซื้อรถคันนี้มาหรือว่าผลิตนั่นเอง โดยมีทุนทั้งหมดคือ 140 บาท และต่อมาขายได้เอาไปขายได้ในราคา 250 บาทนะคะ ดังนั้นแสดงว่าขายรถของเล่นคันนี้ได้ในราคาที่เป็นยังไงเอ่ย ก็คือมากกว่าทุนนั่นเองดังนั้นการขายที่มากกว่าทุนในที่นี้ขายมากกว่ากี่บาทก็คือเอา 250 ไปลบ 140 เท่ากับ 110 บาท แสดงว่าในการขายรถคันนี้ได้กำไรนั่นเองนะคะ ก็คือกำไร 110 บาท นักเรียนจำไว้เลย ถ้าราคาที่ขายราคาขายแล้วก็คือมากกว่าทุน ดังนั้นเราจะเรียกว่าเงินที่ได้ตรงนั้นก็คือกำไรนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2พิจารณาจากตุ๊กตาหมีตัวนี้ก็คือบอกว่าทุนในการซื้อมาหรือว่าผลิตนะคะ ก็คือใช้ทุนไป 450 บาท และต่อมาขายได้ในราคา 400 บาท แสดงว่าในการขายตุ๊กตาหมีตัวนี้ก็คือเป็นยังไงคะ ขายในราคาที่เป็นยังไงเอ่ย ก็คือน้อยกว่าทุนนั่นเอง และขายได้ในราคาที่น้อยกว่าทุนตรงนี้ขายกี่บาท ก็คือ 450 ลบ 400 แสดงว่า 50 บาทใช่ไหมคะ ก็ขายไปน้อยกว่าทุน 50 บาท เราจะเรียกการขายตรงนี้ว่าขาดทุนนั่นเอง ก็คือขาดทุนไป 50 บาท ค่ะ และเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมเป็นตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ พิจารณาจากรองเท้าคู่นี้บอกมาว่าทุน มีทุนทั้งหมดก็คือในการซื้อมาหรือว่าผลิตนั้น 1,200 บาท ต่อมาขายได้ในราคา 1,600 บาท แสดงว่าเป็นยังไงคะ ในการขายรองเท้าคู่นี้ก็คือขายในราคาที่มากกว่า ทุนนั่นเองนะคะการขายที่มากกว่าทุนตรงนี้มากกว่ากี่บาทก็คือเอา 1,600 ลบ 1,200 เท่ากับ 400 บาท แสดงว่าในการขายที่มากกว่าทุนตรงนี้เราจะเรียกว่าได้กำไรนั่นเอง ก็คือได้กำไร 400 บาทใช่ไหมคะ สรุปแล้วจากทั้ง 3 ตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการขายถ้าขายไปแล้วมากกว่าทุนใช่ไหมคะมากกว่าทุน เราจะเรียกว่าได้อะไรคะ ก็คือจะได้กำไรนั่นเอง แต่ถ้าการขายที่เป็นยังไงคะ น้อยกว่าทุน แสดงว่าเป็นยังไงคะ ก็คือจะขาดทุนนั่นเอง สรุปแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่ง การขายสินค้านะคะ ในการขายสินค้าต่างๆ ถ้าขายที่มากกว่าทุน เราจะเรียกว่าได้กำไร แต่ถ้าน้อยขายไปแล้วได้น้อยกว่าทุน เราจะเรียกว่าขาดทุนนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบเนื้อหาการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และขอให้นักเรียนอย่าลืมฝึกทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ วัสสลามค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์